ท่านผู้ชมฮะไปดูกันต่อเหตุการณ์ วันก่อนแท็กซี่เอาไม้เบสบอลฟาดคู่กรณี
ค่ะ เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น part 5.2 โพสต์ภาพคนขับแท็กซี่ จอดรถอยู่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งที่ปทุมธานียืนอยู่ข้างรถแท็กซี่ตัวเองซึ่งเปิดประตูฝั่งคนขับเอาไว้คุณผู้ชมเห็นไหมคะมือข้างหนึ่งถือไม้เบสบอลสีน้ำตาลส่วนอีกข้างหนึ่งถือปืนสั้นสีดำ ข้อความเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าเหตุอะไรถึงมีความรุนแรงนี่ขับรถสาธารณะนะมีทั้งปืนซึ่งวงเล็บเอาไว้ว่าปืนไรหว่า มีทั้งไม้เบสบอลช่วยตามทีคนขับแท็กซี่แล้วก็บอกเลขทะเบียนเอาไว้นะคะ
จับได้ไหม
ค่ะจับได้ในเวลาต่อมาเนี่ยพบรถแท็กซี่คันสีเหลืองในภาพที่มีการโพสต์กันในโซเชียลเนี่ยค่ะ นักข่าวตามไปที่โรงพักโนนศิลา
ขอนแก่นใช่ไหม
จับกุมได้นายพดุงเกียรติอายุ32ค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสสรุปแล้วก็คือสิ่งที่ถืออยู่ในมือเนี่ยใช้ทำร้ายคนอื่นไปก่อนแล้วอะค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยในรถก็มีไม้เบสบอลอยู่ที่เบาะฝั่งคนขับ มีเอกสารหมายเรียกของโรงพักคูคตอยู่หน้าคอนโซลรถ
แล้วเขาว่าไง
ก็มีการแจ้งข้อหาไปคนขับแท็กซี่นายพดุงเกียรติคนนี้บอกว่าตอนนั้นมันเป็นตอนเที่ยงวันสิ้นปี31ธันวาผมจะเอาเงินไปฝากให้เถ้าแก่ขับรถไปแล้วก็จะโอนเงินให้เพื่อนมาถึงหน้าธนาคารคู่กรณียื่นเท้ามาที่หน้ารถ เหมือนจะทำอะไรใส่ผมผมก็เลยชูนิ้วกลางกลับไปคู่กรณีถามกลับมาว่าอึงเก๋าหรือ แล้วคู่กรณีขับรถออกไปผมไม่ได้สนใจเลี้ยวเข้าธนาคารทำธุระตัวเองลงจากรถเห็นคู่กรณีถือก้อนอิฐเข้ามาอันนี้เขาอ้างนะคะกลัวจะถูกทำร้ายเลยหยิบปืนยางกับไม้เบสบอลขึ้นมาขู่ เหมือนคู่กรณีจะรู้ว่าไม่ใช่ปืนจริงก็เลยขับออกไปคิดว่ามันเรื่องกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยปรากฏคู่กรณีขับกลับมาอีกขับตามกันมาผมก็เลยจอดและเอาไม้เบสบอลฟาดเข้าไปที่ซอกคอคู่กรณี2ครั้ง
ฮะ ซอกคอเลยเหรอ
พอเขาล้มลงมีรถมาทับ ผมก็เลยรีบขับรถหนีกลับขอนแก่น คิดว่านี่คือการป้องกันตัวค่ะ
เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ